สวัสดีมีความสุขรอบสองครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาชมสวนแล้วก็มาเก็บแบล็คเบอร์รี่ด้วยกันนะครับ อันนี้แบล็คเบอร์รี่ที่สวนเพาะรักนะครับ ก็เริ่มทยอยสุกกันพอสมควรนะครับ ก็ตามที่เห็นวันนี้ก็รู้สึกจะมีเพื่อนๆนะครับ มาชมสวนกันแต่เช้าหลาย หลายคนพอสมควรนะครับ เดี๋ยวไปแนะนำให้รู้จัก นู่นน้องคนแรก มาถึงแต่เช้าเลย สวัสดีครับ ครับผม อันนี้ไลฟ์สดอยู่
ไม่เจอตัวจริงสักทีครับ
<laughs> ไลฟ์สดอยู่รายงานตัวหน่อย
โอ้ชื่อใหญ่ครับผม
ชื่อใหญ่เนาะ
ติดตามมานาน
ครับมาจาก
อยู่ในมาจากสระบุรีครับผม
สระบุรีเนาะเป็นยังไงเห็นสวนแล้ว
โอ้หวานมากเลยครับ อันนี้พันธุ์อะไรนะครับ
พันเพียบี01ครับผม
PRB 01
เดี๋ยวมาดูตรงนี้นี่ตรงนี้ฝั่งนู้นคนจะเก็บเยอะ
โอ้วันนี้ดังเลยได้ไลฟ์สดด้วย
<laughs> ไปปลูกเลย
นี่นะครับ
เนี่ยครับ เห็นไหมครับ นี่ เคยเห็นไหมอย่างนี้
โอ้
ในประเทศไทยที่ไหนมีถามก่อน
<laughs> โอ้เพิ่งเคยเห็นที่นี่ที่แรกเลยครับ
นี่
สวนอันนี้สวนใหญ่สวนใหญ่มากเลย
<laughs> ครับผม
อาทิตย์ที่แล้วก็ไปอีกที่หนึ่งมาแต่ก็มีปริมาณน้อยอยู่
ครับ ครับ ก็ไม่ต้องเอ่ยถึงเขาเดี๋ยวเขาจะโกรธเอา ของเราเป็นสวนเล็กๆนะครับเพิ่งทำนะครับ แต่ก็มี ผลผลิตออกเยอะแยะนะครับ เก็บได้ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณวันละ10 กว่าโล
โอ้
นี่ก็เดี๋ยวมีอีกชุดหนึ่งมาฮะเดี๋ยวผมไปทักทายอีกชุดหนึ่งเมื่อกี้น้องใหญ่นะครับ น้องใหญ่จากสระบุรีนะครับ
ครับผม
มากี่คนลูก
มา4 คนครับ
4 คนเนาะโอเคโอเค เก็บกินไปก่อนลูก จะเอากลับบ้านค่อยชั่งกิโล
ครับผม
เช็คอินให้กินฟรี
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวทางนี้เห็นแวบๆเมื่อกี้เดินไปทางไหนอีกชุดหนึ่งครับ สวัสดีครับผมพอดีผมไลฟ์สดอยู่นะครับ ขออนุญาตเรียนถามมาจากไหนครับ
ชลบุรีค่ะ
เอานี้มาจากชลนะครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีครับ
ชิมฟรี เช็คอินกินฟรีครับ แต่ว่าจะเอากลับบ้านขออนุญาตชั่งครับผมขอบคุณมากนะครับ ตามสะดวกนะครับ
อันนี้พันธุ์อะไรฮะ
ตัวนี้ PRB 01ครับปลูกง่ายปลูกกลางแจ้งเลย ไม่มีโรงเรือนเดินหลายๆร่องนะครับ เพราะว่า มันก็จะมีหลายรุ่นหลายขนาด เราก็เลือกเก็บที่งอมๆหน่อยอย่างเงี้ยอย่างนี้หล่นเลย
ยังไม่ทัน
อย่างนี้ ครับอย่างนี้เก็บได้ครับนี่ลูกใหญ่ๆอย่างนี้ได้เลยครับ
ก็หล่นแล้ว
พอแตะปุ๊บติดมือมาเลย
ครับอย่างนี้มันจะหวานฮะหวานแบบ
อืม
น่ากินมากครับผม
กิ่งพันธุ์ อันนี้มีกิ่งพันธุ์อยู่ใช่ไหมครับ
อย่างนี้ใช้
มีอยู่ครับผม
อย่างนี้นานไหมฮะใช้เวลาปลูก
อันนี้เข้าเดือนที่9ครับผม
อ๋อเดือนที่ 9
โอ้ยก็เกือบปีแล้วนะ
ครับ ครับ
แล้วได้ผลกี่เดือนถึงได้ผลผลิต
6 เดือนครับ
6 เดือน
ครับผม
เดือน
ทั้งปีใช่ไหมผลผลิตทั้งปี
ก็ อันนี้เท่าที่ลองเองนะพอเนี่ยรุ่นแรกผมเก็บหมดผมก็ตัดกิ่งเนาะพอเราตัดกิ่งตัวนี้ปุ๊บเขาก็แตกกิ่งใหม่ก็ติดดอกติดผลทันทีเลย แล้วก็รุ่นต่อไปก็กำลังเตรียมออกดอกพอเราเก็บรุ่นนี้หมดนะฮะรุ่นใหม่พวกนี้ก็ออกดอกอีกแล้วครับ
อืม
อันนี้คือดอกเขานะครับเขาก็จะติดผลทั้งปี ก็
ตัดอย่างเดียวเลย
มีหน้าที่ตัดแต่งกิ่งพอเขาออกผลเสร็จแล้วก็ตัด
ตัดแล้วก็
แล้วเขาก็ออกใหม่
น้ำ แค่นั้นนะครับ
ครับมีแต่น้ำกับปุ๋ยผมใช้ปุ๋ยน้ำหมักผสมกับน้ำปล่อยมันเลย ปุ๋ยอื่นก็ไม่ได้ใส่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยขี้ไก่แกบที่รองพื้นตั้งแต่แรกเพราะว่าดินผมไม่ดีก็ยกร่องขึ้นมาแล้วก็เอาขี้ไก่แกบอย่างเงี้ย ใส่ผสมกับดินปลูกแค่นี้เอง
อ๋อใช่
อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรฮะ
ขี้ไก่แล้วถ้าขี้วัวคงไม่
ยิ่งดีเลยครับ
ฮะดีนะ
ผมหาขี้วัวยากแถวนี้
เหรอ
พอดีมันมีฟาร์มไก่ใกล้ๆแถวนี้ก็เลยใช้ขี้ไก่แทน
เพราะขี้ไก่มันจะเค็มหน่อยมันต้องใส่น้อย
ครับผม ขี้ไก่เนี่ยพี่จำง่ายๆนะขี้วัวเร่งรากเร่งหัว ไอ้ขี้หมูเร่งรากเร่งหัวขี้วัวเร่งกิ่งเร่งใบ
ใช่
ขี้ไก่เร่งดอกเร่งผล
ถูก
ทีนี้เราต้องการดอกกับผลเราใส่ขี้ไก่เลยครับ
ถูกถูก
สัตว์ปีกทุกชนิด
ถูกถูก
ใช้ได้เลยยิ่งขี้ค้างคาวยิ่งดีแต่มันแพง
อืมใช่
ครับผม ก็ตามสบายนะครับพี่
ได้ครับได้ครับ
กินให้อิ่มเลยแล้วค่อยเอาไปชั่งแล้วก็เช็คอินให้ผมด้วย
อันนี้เราต้องตัดกิ่งด้วยใช่ไหม
ต้องตัดแต่งกิ่งพี่พอเนี่ยพี่ดูสังเกตดูเห็นรอยตัดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม
นี่
ถ้าตัดแล้วมันจะแตก
อย่างเงี้ย ตัดปุ๊บมันก็แตกใหม่เขาแตกใหม่ก็ติดลูกเลยครับเนี่ย
อ๋ อ อืมอืมอืม
ปลูกง่ายครับผมโรคแมลงนี่แทบไม่เห็นอะไรเลย
อืม แล้ว
มีแมลงปีกแข็งที่กวนบ้าง
ต้องฉีดยาฉีดอะไรไหมไม่ต้องเลย
ไม่เลยครับ
ไม่มีอะไรมากินไม่มีอะไรเลย
ผมจะมียาไล่แมลงเดี๋ยวผมบอกสูตรไป ใช้ฝักคูณแก่ทุบทุบทุบผสมกับน้ำใบยาสูบแล้วก็พริกแกง3อย่าง
อืม
แค่นั้นเองครับ
อ๋อมีสูตร
มีสูตร
อยู่ด้วย
เป็นยาไล่แมลงอันนี้ใบเหลืองใบนี้ก็เป็นเรื่องปกติของเขานะครับคือพอใบเขาแก่เขาจะร่วงพอเขาร่วงเขาก็จะแตกยอดใหม่อย่างนี้ครับ
แล้วมันชอบน้ำแฉะชอบดินแฉะหรือไม่ชอบแฉะใช่ไหม
ไม่ชอบแฉะ ครับแค่ลดวันละครั้งเหลือเฟือเลย
เหรอ
ของผมนี่ 3-4 วันครั้งด้วยซ้ำเพราะว่าของผมไม่มีไฟฟ้าแล้วก็ระบบน้ำผมไม่ดีผมเจาะบาดาลเอา
อ๋อ ปล่อยให้มันแห้งจะดีกว่าแฉะ
ครับผมก็ลดอย่าให้เขาแห้งมาก ถ้าเราไม่ให้น้ำมากนะ ผลเขาจะหวานมาก แต่ถ้ามันฉ่ำน้ำมันก็ปกติเหมือนผลไม้ทั่วไปครับผม
อ๋อ อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
ครับผมตามสบายครับพี่
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับผม
เจอมีปัญหาพวกกระรอกพวกนกไหม
ที่นี่มีปัญหาเรื่องนกนิดหน่อยแต่ก็ไม่ถือว่าเยอะ
แล้ว ไม่ต้องถึงขั้นห่อใช่ไหมครับ
ไม่เลยครับถ้าห่อไม่ไหวแล้วนี่ถ้า
มันเยอะอะ
3,000 กว่าต้นนี่ห่อขี้แตกเลยแล้วต้นหนึ่งไม่รู้กี่พันลูก <laughs> ถ้าห่อไม่ไหวอันนี้ก็เลยปล่อยธรรมชาติครับ นี่ไปดูพวงนี้พวงนี้สวยมาก เอาคุณนายก็มาเหรอ สวัสดีครับ ได้กี่โลแล้วครับวันนี้ นี่ครับพวงนี้สวยไหมครับ ดูพวงนี้นะครับ สวยมาก แล้วก็ชุดตรงนี้นะฮะลูกเบลเลอร์เบล่าเลย ก็เพื่อนๆว่างมาเลยนะครับช่วงวันสองวันนี้พอมีนะครับเพราะว่าผมจะเปิดเสาร์อาทิตย์เท่านั้นวันธรรมดามาก็ <laughs> อาจจะได้น้อยหน่อยอย่างเงี้ยครับดูเอง ดกแค่ไหนถามใจเธอดู <laughs> ไม่อยากโม้ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆหมั่นไส้ ก็จะมีความสุขอย่างนี้แหละครับคนทำสวนทำแล้วมันสำเร็จก็อยากให้เพื่อนๆทำตามเนาะ ดูเองนะครับไม่ต้องอู้หูเลย <laughs> อู้หูไหม เคยเห็นอย่างนี้บ้างไหม
ไม่เคยเห็นเลยครับ
ไม่เคยเห็น
ผมว่าจะ เท่าที่คุยกับลุงเล็กไว้ว่าจะหาซื้อพันธุ์ไปแบ่งพันธุ์ไปปลูกด้วย
ครับผม
<laughs> สัก 20 กิ่ง
ดี ไม่ต้องลังเลเพราะว่าช้าไม่ได้
ใช่ผมว่า
อยู่นี่ต้องส่วนใหญ่ต้องจองเพราะว่าเราทำออกไม่ทัน เราอย่างของเราเห็นผลขนาด
ผมจองไว้แล้วนะครับ20
ครับผม นี่เห็นผลอย่างนี้แล้วเนาะไม่รู้จะต้องพิจารณาอะไรมันมากมายเนาะ
อืม
นะฮะนี่แค่อายุ9 เดือนนะครับให้เขาได้สักปีขึ้นไปนะให้ต้นเขาแก่สักหน่อยหนึ่งจะเอาดกขนาดไหนเนี่ยดูข้างหลังเนี่ย
ลุงเล็กจะแปรรูปด้วยใช่ไหมครับ
ลูกไหนสุกนี่นะมันเจอมือมันหลุดแล้ว
แปล 100% แล้วตอนนี้ตั้งบริษัทเรียบร้อยแล้วก็เครื่องเริ่มเดินแล้วตอนนี้รอแค่ฉลากติดข้างเลขอย.ได้เรียบร้อยแล้วลูก
อืม โอ้โห
ก็จะครบวงจรลูก
ตามแนวทางลุงเล็กเลยครับ
ขอบคุณครับมันต้องทำลูกเพราะว่าอนาคตถ้าคนปลูกเยอะๆ เราก็จะซื้อลูกเขาทั้งหมดมาแปรรูปเองโหตรงนี้สวยมาก
อืม
ยืนตรงนี้ ถ่ายรูปนิ่งให้หน่อย ตรงนี้สวยมากเลย เนาะ ก็ถ่ายตรงไหนรูปนิ่งตอนนี้มันไลฟ์สดอยู่ <laughs> โอ้มันสวยมากเลยตรงนี้ห้ามคนเก็บนะบอกก่อนเอาไว้โชว์โอ้โหมันเหลือเชื่อ
โอ้โห ไม่น่าเหลือครับ
ไม่น่าจะเหลือหรอก
ผมเล็งไว้แล้วพวงตรงเนี้ย
เล็งไว้แล้วพวงนี้ไหม
ผมเอากล่องมาด้วยเลยครับ
เอากล้องมาด้วย
เดี๋ยวช่างเลย
ให้เก็บเอาเองนะครับ เนี่ยดูพวงเขา
โอ้โห
ไปแล้วเอารถไปให้ลูก
ใจมาก
โอเคครับโอเค ก็เรียนเชิญเพื่อนๆนะครับยังพอได้ชิมอยู่วันสองวันนี้นะครับเพราะหลังจากนี้แล้วก็ผมก็จะปิดสวนแหละ
ดกมากเลย
ดกมากใช่ไหมครับคุณพี่
ดกมาก
ไม่ต้องเดินทางไปต่างประเทศนะครับ <laughs> ที่นี่มี
อืม
<laughs> ไม่แพ้ต่างประเทศ
ลุงเล็กได้แนวทางมาจากไหนตอนเริ่ม
โอ้ก็ดูหลายๆที่ลูกเพราะว่าเราอายุก็มากเนาะแล้วก็เราเหลืออายุไม่รู้จะอยู่กี่วันกี่เดือนอ่ะถ้าปลูกไม้อย่างอื่นมันใช้เวลานานกว่าจะได้ผล เราก็เลยหันมาหาพืชที่มันให้ผลเร็วๆแล้วก็ อนาคตไกลแล้วก็ราคาสูงเราก็เลยทำเป็นไอ สวนเศรษฐกิจมูลค่าสูงคือพืชเศรษฐกิจมูลค่าสูงเราจะมารวมอยู่ที่นี่ มีมาตัวกาซันมีสารพัดสารเพ
แนวคิด แนวคิดลุงเล็กนี่ดีมากเลยเป็นผู้นำในแบบ ไม่ได้เป็นผู้ตามอ่ะผม
<laughs>
ได้แนวคิดดีๆมากๆเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ ก็มันถ้าเรายังตามหลังเขาอยู่ก็เห็นไหมสวนข้างๆเขาก็ยังปลูกมันกันอยู่ลูก เขายังปลูกมันปลูกกระโพดปลูกอ้อยกันอยู่อันนั้นเป็นพืชหมุนเวียนเนาะพอเก็บมันรุ่นนี้เสร็จก็ต้องลงทุนใหม่
อืม
อันนี้ลูกมันลงทุนครั้งเดียว
ครั้งเดียวด้วย
ครั้งเดียวเลยเนี่ย
แล้วระบบน้ำนี่เป็นน้ำหยดใช่ไหมครับ
ระบบเป็นน้ำหยดใช้โซลาร์เซลล์ดูดน้ำจากบาดาลขึ้นไปแล้วก็ไปพักในบ่อนู่น3 บ่อข้างบน
อ๋อต้องพัก
เราก็ปล่อยจากนู่นลงมาจริงๆมันไม่ต้องพักหรอกแต่ว่าแรงดันมันไม่พอ
ครับ
เราจำเป็นต้องสูบขึ้นที่สูงแล้วก็ปล่อยจากที่สูงลงนิดนึงพักไม่ถึง10
คือพักไว้อยู่แล้ว
นาที
อืม
<laughs> คือใช้แรงดันไอ้แรงโน้มถ่วงโลกอะ สูบขึ้นที่สูงเสร็จแล้วก็ปล่อยลงมาข้างล่าง
แต่จำเป็นต้องแบบต้องทำเป็นบล็อกอย่างนี้เนาะ
ไม่จำเป็นฝั่งนู้นทำเป็น ยกล่องธรรมดาเหมือนก็ปลูกมัน เดี๋ยวลุงเล็กพาไปดูเนี่ยลูกมันจะดกอย่างนี้เลย เห็นไหม
ครับ
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย ไม่รู้จะบอกว่าดกยังไงเนาะดกจน
อืม
<laughs> ดกปลาล่ำปลาเหลือ <laughs> ภาษาอีสานดกกระดอกกระเดีย ภาษาโคราชบ้านผมก็ดกโพด <laughs> เดี๋ยวพาไปดูแปลงนี้ แปลง
แต่น้ำนี่ก็เราก็ตั้งเวลาไว้ timer ไว้ใช่ไหมครับคุณ
ตั้ง timer รถได้เลยถ้ามีไฟฟ้าพอดีอยู่นี่มันไม่มีไฟฟ้ามันมีแต่โซลาร์เซลล์ เราก็เลยรด อัตโนมือ
อืม
ชุดก่อนตรงนี้เนาะดกมากเราเพิ่งเก็บชุดนี้หมดนะครับ แล้วชุดนี้ก็ติดดอกมาใหม่เนาะ พอชุดนี้หมดก็จะเป็นชุดนี้ที่กำลังติดดอกเนี้ยครับ อันนี้นะครับคือ ลักษณะดีของเขาก็คือเขาติดดอกรอเลยเห็นไหมครับ
ติดตลอด
ชุดนี้จะติดดอกรอรุ่นใหม่อีกแล้วเพราะนั้นเราจะไม่เคยเว้นว่างเลยในการเก็บผลเขา เราจะมีเก็บทั้งปีนะครับ
ออกตลอดเลยเหรอครับ
เก็บตลอดลูกก็ดูเอา ชุดใหม่นี้กำลังติดดอกชุดนี้เนี่ยช่อเดียวกันเห็นไหมอันนี้ช่อนี้ติดลูกเนาะ
ครับ
ชุดนี้กำลังติดดอกเห็นไหม
โอ
ชุด้นี้ก็ช่อกิ่งเดียวกันอย่างเงี้ยเขาก็จะวนพอเก็บชุดนี้หมดชุดนี้ติดดอกชุดนี้ก็เริ่มสุก
แล้วเราจะตัดแต่งตอนไหนอะ
ก็แทบไม่มีเวลาตัดแต่งเลยลูก
แต่ตอนแรก
มันจะตัดได้อย่างนี้ กรณีช่อนี้เนาะพอเราเก็บช่อนี้หมดเนาะ
ครับ
เราตัดนี่เลย กรรไกรตัดไปเลยเดี๋ยวเขาจะแตกใหม่ พอแตกใหม่ก็จะเหมือนพวกนี้ พวกนี้คือแตกใหม่แตกขึ้นมาก็เริ่มติดดอกเห็นไหม อันนี้คือตัด ที่เขาหมดแล้ว
อ๋อ
แล้วก็เริ่มติดดอกใหม่อีกก็ติดลูกอีกพอมันออกลูกใหม่หมดช่อแล้วก็ตัดทิ้งแล้วมันก็แตกใหม่อยู่วนอยู่เงี้ยลูก มันก็จะสะดวกกับเราในการเก็บผลผลิตด้วยแล้วก็
อืม
โอ้โห มันนี่หลบอยู่ข้างล่างเยอะมาก <laughs> เนี่ยชุดนี้ก็รอไล่ชุดที่สุกนะครับส่วนชุดนี้ก็ไล่ชุดที่กำลังจะออกใหม่นะมันก็จะวนอยู่เงี้ยลูก
ดอกออกดอกอืม
ราสเบอร์รี่ก็ไม่ย่อยเหมือนกันนะ
อ๋ออันนี้เป็นร้าน
นี่ราสกลางแจ้งเห็นไหมครับดกมาก
พันธุ์ไหนดีครับคุณเล็กถ้าเป็นร้าน
ตอนนี้ปลูกที่คิมสันใจแอนอยู่เขาโอเคเลยคือเขาสู้แดดเนี่ยแดด 100% เลยนะครับ ไม่มีโรงเรือนดูเขาดกนะครับ ตอนนี้ต้นมีอยู่นิดหน่อยจะเอารีบเอาไม่เอาหมด <laughs> คือของในสวนนี่นะครับถ้าเห็นแล้วถ้าไม่เอาเนาะ ท่านจะต้องเสียเวลาไปอีก 2-3 เดือนเพราะว่ามันทำออกไม่ทัน เนี่ยชุดนี้ก็เริ่มติดดอกมาอีกแล้วนะครับหลังจากที่เก็บกันเมื่อ เดือนที่แล้วนะครับเนี่ย ดกไม่ดกก็ดูเอาลูกเบล เลอร์เบลล่าอย่างเงี้ย
แล้วแยกหน่อนี่เป็นขยายพันธุ์แบบ
แยกหน่อนี่ตัวนี้คือแยกหน่อ
หน่อนี่
ราสเบอร์รี่เราจะแยกหน่ออย่างนี้
อ๋อร้านจะเป็นแยกหน่อ
ราสเนี่ยเราจะแยกหน่อ
ออกมาจากรากใช่ไหมครับ
ใช่ออกจากรากเขาพออย่างเงี้ยเราก็ได้แล้ว150 บาทเห็นไหม
อืม
เราทำง่ายคือรับรองไม่มีกลายพันธุ์
ร้านจะเป็นแยกหน่อ
ราสจะเป็นแยกหน่อส่วน
ก็แบ็คก็จะเป็นตอน
แบล็กเนี่ย จะเป็นเพาะเนื้อเยื่อกับ
เนื้อเยื่อ
ตอนสองอย่าง
ครับ
ดูราสผมนะเนี่ย นี่กลางแจ้งเลย ไม่ได้มี ลงเรือนอะไรกับใครทั้งสิ้น แล้วก็อันนี้เอาไปตรวจได้ออร์แกนิก 100% เราไม่มียาฆ่าแมลง
แล้วเรื่องการให้ปุ๋ยอะ
ปุ๋ยก็ให้เหมือนกันลูกให้ปุ๋ยน้ำหมักมาในน้ำพร้อมกันกับแบล็คเบอร์รี่เลยเพราะว่าใช้ระบบเดียวกัน
ปุ๋ยน้ำหมัก ปุ๋ยน้ำหมัก
ปลูกเหมือนแบล็คเบอร์รี่ทั้งหมด
ครับ
เนี่ยร้านชุดนี้ก็เหมือนแบล็คเบอร์รี่เลยเพราะว่าระบบน้ำเราให้เหมือนกัน ดินอันเดียวกันปลูกอย่างเดียวกันทั้งหมดแต่ดูราสกับแบล็คนี่มันแตกต่างกันเยอะไหม อันนี้คือแบล็ค
<laughs>
เห็นไหม
พวกนี้เขาก็แตกมาจาก
แตกจากนั่นเลยจากไอ้ข้างล่างอ่ะเราก็ตอนเอา นั่นก็รอยตอนเห็นไหมนะมีชื่อติดอันนี้ลุงเล็กไว้สอนคนเวลาเขามาเรียนรู้เขาก็เขียนชื่อติดไว้
อืม อืม อ๋อ
พอมันออกรากก็ให้เขามาตัดเอาฟรีอยู่นี่เราพยายามจะสอนเราไม่พยายามขายหรอก อยากสอนให้ไปทำกันเองแล้วก็ขยายพันธุ์ดูจากหนึ่งต้นเนี่ยเอาให้ได้100 ต้น 1,000 ต้น เราได้ไปดูฝั่งนี้
เป็นที่มาดี
ฝั่งนี้จะเป็นแบบเรา <coughs> ยกล่อง ไม่ได้ทำขอบบ่อขอบอะไรนะ พวกนี้ก็ เข้าเดือนที่7แล้วนะครับก็เริ่มติดดอกกันเยอะพอสมควรอยู่ อันนี้ยกล่องธรรมดา ดินอย่างนี้เลยนะครับดินพื้นเนี่ย
เป็นอาร์ค45ใช่ไหมครับ
อันนี้อาร์ค45 2,500 ต้นฝั่งนี้
โอ้ อ๋อบอกแม่เอ็มมาดูอาร์ค45เปล่าทางเข้าอะครับ บอกแม่เอ็มมาดูอาร์ค45ข้างหน้าไหม อืมอืมอืมครับ ครับครับ
เดี๋ยวเรามาดูอาร์ค45กันนะครับ
อ๋ออันนี้ที่
อันนี้ 6 เดือนเต็ม
การ
วันที่12คือวันนี้ใช่ไหม 12นี่6
ใช่ครับ
เดือนเข้าเดือนที่7แล้วนะฮะ6 เดือนเต็มนี่วันนี้ย่างเดือนที่7แล้วก็จะติดประมาณนี้
ประมาณเมตรหนึ่งเนาะระยะห่าง
ครับ เอาห่างเมตรหนึ่งกำลังพอดีแล้วล่องระหว่างแถวตรงนี้
ครับผม ระหว่างร่องก็
เอาสัก2 เมตรอย่างน้อย3 เมตรยิ่งดีเพราะว่า มันเป็นพุ่มใหญ่แล้วตรงกลางเราไม่ให้เสียของเราก็ลงด้วยไอ้
กลางก็ลงอะโวคาโด
ไม้ผลไปเลยไม้ยืนต้น
อืม
มันไม่เสียของ
อะโวคาโด
เราได้พร้อมกันเพราะว่าอีกหน่อยนะพอต้นพวกนี้เขาโตเขาได้ร่มเงาให้แบล็กเรา เนี่ยมาดูแบล็กนี่สุกแล้วก็มีนะ6 เดือนมีสุกแล้วก็มี
ถ้าอะโวคาโดนี่
นี่ครับ
ลุงเล็กแนะนำพันธุ์อะไรนะครับอันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับ
ของลุงเล็กตรงนี้ลุงเล็กรวมไว้
สายพันธุ์ใช่ไหม
รวมสายพันธุ์ไว้ตรงนี้อยู่ประมาณ100 100 กว่าสายพันธุ์เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย
อ๋อหลายๆสายพันธุ์
คือลุงเล็กจะเป็นคนทดลองก่อนว่าพันธุ์ไหนมันเหมาะกับบ้านเรา
ครับ
พันธุ์ไหนที่มันออกนอกฤดูพันธุ์ไหนที่รสชาติมันดีพันธุ์ไหนที่มัน
อืม
ตลาดต้องการอย่างเงี้ย ลุงเล็กก็จะเอาพันธุ์นั้นขยายต่ออันนี้เป็นแปลงทดลองเป็นแปลงรวบรวมพันธุ์อันนี้6 เดือนนะครับนี่ ติดผลหมดแล้วอาร์ค45เนี่ยฮะ นี่คืออาร์ค 45ชิมได้ชิมได้ลูก
ชิมอาร์ค 45 เลย เห็นว่าลุงเล็กบอกว่า อาร์ค45นี่
มันจะรสจัดจ้านกว่าชิมตัวนี้แล้วไม่อยากกินตัวนู้นเลยแหละ จริงไหม
<laughs> จัดจ้านกว่า
ใช่
อีกตัวหนึ่ง
ใช่คือคนที่มาชิมอาร์ค45แล้ว ก็เอ้ยมันหนามก็ต้องยอม เพราะว่ารสชาติเขาจัดจ้านกว่าแล้วก็มีกลิ่นหอม
อืม
หอมขึ้นจมูกเลย สุกเยอะๆเดินผ่านก็หอม
อ๋อครับ
ลุงเล็กปลูกไว้ 2,500 ต้นไม่เยอะ
<laughs> อันนี้กี่ไร่เลยครับลุงเล็กตรงเนี้ยเนี่ย
เฉพาะแบล็คเบอร์รี่นี่5 ไร่
โอ
แต่จะขยายอีก5อีก7
้
ไร่จะปลูกก็ตอนนี้ที่มันเหลืออยู่ประมาณ12 ไร่อ่ะ จะปลูกให้มันเต็มหมดเลย
ผมมี12ไร่นะครับ
เฉพาะที่มันเหลือนะ
เหลือ12โอ้โห
ใช่ จะปลูกอีกให้มันครบให้มันเต็มเพราะว่าเราตั้งโรงงานแล้ว เครื่องเริ่มเดินแล้วอันนี้เก็บเข้าโรงงานหมดเลยนะครับนี่
อ๋อ
ตอนนี้ไม่ง้อคนซื้อ
โอ้โห
<laughs> คือเราแปรรูปอย่างเดียว คนอยากซื้อคนอยากกินก็มาที่สวนให้มันเด็ดกินเอง
ถือว่าลุงเล็กไม่แบบแพ็คกล่องขาย
ไม่ เพราะว่าเข้าโรงงานก็ไม่พอแหละ
อืมทำเป็นแยมกับอะไรนะครับแยมกับน้ำ
ทำแยมทำเป็น mix berry มีน้ำสกัดเข้มข้นแล้วก็ต่อไปเราจะทำเป็นเบอร์รี่อัดผงคือไป spray dry ก่อน
โอ้
ไปฉีดให้มันแห้งเสร็จแล้วอัดเป็นเม็ดอ่ะ เราจะทำเกรดส่งออกหลายๆอย่างที่คิด product ไว้หลายตัวอยู่
เพิ่มมูลค่าเนาะ
เพิ่มมูลค่าได้อีกเยอะแล้วก็ส่วนหนึ่งนี่ทางมหาวิทยาลัย 2-3 มหาวิทยาลัยที่เข้ามาติดต่อที่จะมาทำงานวิจัยก็เอาไปทำเวชภัณฑ์เอาไปทำเวชสำอาง พวกครีมสระผมสบู่ ครีมทาหน้าโอ้ครีมบำรุงผิวเยอะ
แถวสระบุรีก็ยังไม่เห็นมีก็
ก็ไม่รู้ใครเขาปลูกอะไรกันเนาะแต่เรามองทางนี้แล้วเรามองเห็นอนาคตมันน่ะ
ว่าจะ อืม
ก็เลยต้องขยายอีกสัก7 ไร่อะที่เนี่ยเตรียมไถแล้วแหละ ทีนี้ต้นพันธุ์มันจะไม่พอ ก็เลยถ้าใครจะซื้อก็ต้องจอง อย่างนี้มันสบายใจดี เห็นกินแล้วค่อยซื้อกลับ <laughs> เนี่ยดูอะโวคาโดผมเนี่ยงามมาก อายุเดียวกันกับแบล็คเบอร์รี่ก็คือ7 เดือนนะครับดูอะโวคาโด7 เดือน
เป็นทาบกิ่งใช่ไหมครับ
ตัวนี้เป็นเสียบยอดเสียบเองด้วย
เจ็บยอด
ก็เยอะอยู่ คือเราทำอะไรที่เป็นการลดต้นทุนได้เราทำไปเถอะ ฝั่งนู้น8 เดือน ผมติดรับสายอีกแหละ1 สาย เอาแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับผม